ก็สวัสดีครับนักเรียน ท่านนะฮะ วันนี้เราก็มา เจอกันต่อนะครับในเรื่องของโจทย์ปัญหา นะครับการแปลงหน่วยความยาวนะครับเรื่องเดิมเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมา ต่อกันในข้อที่ห้าและข้อที่หกนะครับโดยครูบินจะทำการไกด์ให้ก่อนนะครับเรามาดูกันนะครับโจทย์ข้อที่ห้า อิงฟ้าเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเป็นระยะทาง หนึ่งจุดเก้าสาม กิโลเมตร อิงฟ้าเดินทางจากบ้านไปสวนสาธารณะเป็นระยะทาง หนึ่งจุดหกหนึ่ง กิโลเมตร อยากทราบว่าอิงฟ้าเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเป็นระยะทางมากกว่า เดินทางจากบ้านไปสวนสาธารณะเป็นระยะทางกี่เมตรนะครับ เอาละนะครับ จากโจทย์ข้อนี้นะครับ เรามาดูนะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อ่า บ้านนะครับ นี่บ้าน นะครับเดินทางไปนะครับ เดินทางไปปึ๊บไปนะครับ ไปโรงเรียน อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียน อ่า เป็นระยะทาง หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับ อ่า หนึ่งจุดเก้าสาม กิโลเมตร นะครับ ต่อไปอีกอันนึงเป็นบ้านเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เดินทางไปไหน เดินทางไปสวนสาธารณะนะครับ ปึ๊บ อุ๊ย อ่า สวนสาธารณะครูบินให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมธรรมดาแล้วกัน เหตุผลที่นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าครูบินให้เส้น เส้น ความยาวของโรงเรียนอ่ะ มันจะยาวกว่าสวนสาธารณะ เพราะว่าเราดูจากโจทย์เห็นไหมครับ โรงเรียนเนี่ยมัน หนึ่งจุดเก้าสาม กิโลเมตร แต่สวนสาจากบ้านไปสวนสาธารณะเนี่ยมันเป็น หนึ่งจุดหกหนึ่ง กิโลเมตร เห็นไหมครับ เห็นปะบ้านไปโรงเรียนไกลกว่าบ้านไปสวนสาธารณะใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วครูบินจึงให้เส้นของสวนสาธารณะ จากบ้านไปสวนสาธารณะนั้นนะ นะครับ มันจึงสั้นกว่านะครับ เป็น หนึ่งจุดหกหนึ่ง โจทย์เขาบอกว่าเขาอยากทราบว่าอิงฟ้าเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเป็นระยะทางมากกว่า เดินทางจากบ้านไปสวนสาธารณะกี่เมตรนะครับ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาความแตกต่างก่อนนะครับ เขาเปรียบเทียบกันระหว่างใครไกลกว่ากันเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือถ้าพูดถึงการเปรียบเทียบแล้วเราจะต้องคำนึงถึงเครื่องหมาย เครื่องหมายหนึ่งก็คือเครื่องหมายลบนั่นเองนะครับ เครื่องหมายลบนั่นก็คือให้เรานำสองอันเนี้ยมาลบกันแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยใครไกลกว่ากันและไกลกว่ากันกี่กิโลเมตรใช่ไหมครับ อ่ะเรามาดูกันครูบินก็จะทำการตั้งเลยนะครับ <coughs> อ่ะ บ้าน อ้าว ครูบินเขียนด้วยปากกาแดงพลาดขออภัยนะครับ ลืมเพลินไปหน่อย บ้านไปโรงเรียน บ้านไปโรงเรียน หนึ่งจุดเก้าสาม กิโลเมตร โอเค นะครับ ต่อไป บ้านไป จากบ้านไปสวนนะครับ พิงเขียนย่อๆนะ สวนสาธารณะ ขออนุญาตเขียนเป็นสวนเฉยๆนะ บ้านไปสวนเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ นำทั้งสองอันนี้มาลบกันแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยจากบ้านไปโรงเรียนเนี่ยมันไกลกว่ากันกี่กิโลเมตรใช่ไหมครับ อ่า มันมีความต่างกันอยู่เท่าไหร่อ่ะ ก็ค่อยๆทำนะครับ สามลบหนึ่งเหลือ สอง เก้าลบหกเหลือ สามจุดหนึ่งลบหนึ่งเหลือ ศูนย์ กิโลเมตรนะครับ ความจริงแล้วเนี่ย ความจริงแล้วเรา เราสามารถตอบ ตอบอันนี้ได้เลยนะว่า เอ่อ จากบ้านไปโรงเรียนเนี่ยมันไกลกว่ากัน ศูนย์จุดสามสอง กิโลเมตร แต่สิ่งที่โจทย์ถามดูดีๆนะครับ อันนี้ที่เราได้มาคือหน่วยมันคือกิโลเมตรใช่ไหมฮะ แต่โจทย์ถามเป็นอะไร เมตร นั่นคือปัญหาของเรา เราจะต้องแปลงหน่วยให้กลายเป็นเมตรให้ได้ เดี๋ยวครูบินเกริ่นให้ก่อน แล้วที่เหลือนักเรียนไปทำเอาเอง โอเคนะครับ อ่ะ มาต่อกัน เราจะเปลี่ยนเจ้า ศูนย์จุดสามสอง กิโลเมตร ให้กลายเป็นเมตรนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ศูนย์จุดสามสอง กิโลเมตรนะครับ เท่ากับกี่เมตร อ่า กี่เมตร เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับกี่เมตรนะครับ ก็เริ่มเลย เราก็มาเทียบหาอะไรนะ ความสัมพันธ์ของมันนะครับ ระหว่างกิโลเมตรกับเมตร มาดูกัน นี่เลยนะฮะ กิโลเมตรกับเมตรนะครับ หนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตร เราก็เขียนให้ตรงกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ข้างหน้ามันเป็นอะไร กิโลเมตร ข้างหลังเป็นเมตร เราก็เอาดูตรงกันเลย ตรงกันแล้วนะครับ ก็เอากิโลเมตรตั้งไว้ด้านหน้าได้เลยนะครับ ถ้ามันสลับกันเราก็ต้องเอา ถ้าเมตร อันนี้เมตรมันอยู่ข้างหน้า เราก็ต้องเอาเมตรอันนี้ไปไว้ข้างหน้าด้วยนะครับ แต่อันนี้กิโลเมตรอยู่ข้างหน้า อันนี้เราก็ใส่ด้านหน้าไปได้เลยนะครับ โอเค เขียนเลยนะครับ เป็น หนึ่งกิโลเมตร เท่ากับ หนึ่งพัน เมตรนะครับ ทีนี้เนี่ย ครูบินเคยบอกไปแล้ว ถ้าตัวด้านหน้าตัวนี้นะ ถ้าตัวนี้นะครับ มันน้อยกว่านะครับ ให้เราใช้เครื่องหมายอะไร อ่า <coughs> ให้เราใช้เครื่องหมายคูณได้เลย ถูกไหมครับ อ่าถ้าตัวตัวตัวเนี้ยนะตัวด้านซ้ายมันมากกว่าตัวด้านขวานะครับเอ้ยขอขอขอโทษขอโทษถ้าตัวด้านซ้ายน้อยกว่าตัวด้านขวานะครับให้ใช้เครื่องหมาย คูณได้เลยนะครับ เอาอะไรคูณล่ะก็เอาตัวนี้เลยตัวที่เป็นตัวตั้งตัวนี้ตัวที่เขาถามใช่ไหมครับ อ่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับเราจะทำให้มันกลายเป็นเมตรนะครับเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งเลยแล้วก็คูณด้วยนี่เลยฮะเจ้าเจ้าเจ้าตัว หนึ่งพัน ไม่ใช่คูณหนึ่งนะครับคูณเจ้าตัวที่ไม่ใช่หนึ่งนะฮะคูณกันเลยแล้วมันก็จะได้คำตอบออกมานะครับอ่ะ ครูบีก็ทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันแล้วก็ที่เหลือนักเรียนไปคูณเอาเองนะครับคำตอบที่ได้ออกมาก็จะมีหน่วยเป็นเมตรเรียบร้อยนะครับจะเป็นหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าข้อห้านะต่อไปมาดูข้อที่หกกันนะครับ ข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกนะ <coughs> โอเค ข้อที่หก ร้านค้าขายผ้าเมตรละหกสิบบาทได้เงิน สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า อ้าวขออภัยครับครูบินไม่ได้จะทำข้อหกย้ายข้อครับข้อที่สี่ครับครูบินลิสต์ไว้แล้ว นะครับ ข้อที่สี่ มาลีมีเชือกเส้นหนึ่งยาว สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตรมาลัยมีริบบิ้นยาว เก้าจุดแปด เซนติเมตรเชือกของมาลียาวกว่าริบบิ้นของมาลัยกี่มิลลิเมตรอ่าเปรียบเทียบอีกแล้วเห็นไหมครับว่าใครยาวกว่ากันแล้วก็ยาวกว่ากันเท่าไหร่แสดงว่าข้อนี้เป็นเครื่องหมายอะไรแน่ๆเครื่องหมายลบแน่ๆนะครับก็คือต้องเอาเจ้าสองอันนี้มาลบกันก่อนใช่ไหมครับแต่สังเกตดีๆเห็นไหมสองอันนี้มันมีหน่วยเป็นอะไรเซนติเมตร พอลบกันเสร็จปุ๊บเราก็จะได้คำตอบออกมาแต่หน่วยของมันยังเป็นเซนติเมตรอยู่แต่เราจะต้องมาเปลี่ยนให้มันกลายเป็นอะไรครับ มิลลิเมตรถูกไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะครับ มาลีกับมาลัยนะครับครูบินขออนุญาตเขียนสั้นๆนะ มา อ่ะเขียนผิดแล้วนะฮะ มาลีมีเชือก ยาว สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร มาลัย มีเชือกยาว เก้าจุดแปด เซนติเมตร เขาให้หา เขาให้เราเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างเชือกของมาลีกับมาลัยใครยาวกว่ากันเราก็แค่นำมันทั้งสองเนี่ยมาลบกันแล้วเราก็จะเห็นถึงความต่างใช่ไหมครับว่าเชือกสอง อันเนี้ยใครยาวกว่ากันและยาวกว่ากันเท่าไหร่เหมือนข้อตะกี้เลยนะครับเราก็จับมาลบกันให้เรียบร้อยนะครับเขียนไปว่า ต่างกัน อ่ะ ลบเลยครับ เจ็ดลบแปด เจ็ดลบแปดไม่ได้ ก็ดึงกลายเป็น สิบเจ็ด ยืมจากอันนี้ สิบสอง นะครับ ก็ยืมไป โดนยืมไปก็เหลือหนึ่งนะครับ ต่อไป สิบเจ็ดลบแปด เหลือ เก้า จุดลบจุด ได้จุดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้หนึ่งลบเก้าไม่ได้ก็ยืมหนึ่งนี้มาก็เหลือศูนย์ หนึ่งนี้กลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเก้าเหลือ สอง นะครับ แสดงว่ามันต่างกัน สอง เซนติเมตร เอาละ ต่อไปก็จะไม่ทำการอธิบายใดๆแล้วนะครับ ให้นักเรียนทำการเปลี่ยน เปลี่ยนจากเจ้า สองจุดเก้า เซนติเมตร เปลี่ยนให้กลายเป็นมิลลิเมตรให้ดูหน่อย เดี๋ยวจะรอดูครับผม ขอบคุณครับ